น้ำถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ร่างกายมนุษย์ขาดไม่ได้ ร่างกายของเรามีความต้องการน้ำประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตรต่อวัน เพื่อรักษาสมดุลและดูแลระบบต่างๆในร่างกายครับ โดยปกติแล้วน้ำสะอาดมักใสไม่มีสีไม่มีกลิ่น แต่แท้จริงแล้วอาจมีสิ่งปนเปื้อนในน้ำมากมายแอบแฝงตัวมาอย่างเงียบๆ หากเผลอใช้น้ำเหล่านี้เพื่ออุปโภคบริโภคโดยไม่รู้ตัว อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ ไม่มากก็น้อยครับโดยสิ่งปนเปื้อนในน้ำสามารถแยกย่อยออกได้เป็น 3 ประเภทได้แก่ 1. สารปนเปื้อนโลหะหนักได้แก่ สารตะกั่ว สนิม จากเหล็กที่ผุกร่อน และโลหะหนักต่างๆในน้ำประปาที่ไม่สะอาด 2. สิ่งปนเปื้อนในน้ำอื่น 3. สารปนเปื้อนในรูปแบบเชื้อโรค ได้แก่ เชื้อแบคทีเรียอีโคไล โคลิฟอร์มแบคทีเรีย รวมถึงเชื้อไมโครสปอริดิโอซิส และอะมีบา สำหรับเชื้ออะมีบาเราสามารถพบเชื้อได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งมีจำนวนน้อย และไม่ก่อให้เกิดโรคในคนนะครับ แต่ภาวะโลกร้อนในปัจจุบันส่งผลให้เชื้ออะมีบาที่ดำรงชีพตามธรรมชาติ เติบโตได้ดีขึ้น จนกลายเป็นเชื้อก่อโรคในที่สุด โรคที่เกิดเชื้ออะมีบาที่พบบ่อยได้แก่ 1. ตาแดงและกระจกตาอักเสบ พบได้ในทุกเพศทุกวัยครับ แต่พบมากในผู้ที่มีพฤติกรรมการใช้และการดูแลรักษาสวมคอนแทคเลนส์ที่ไม่ถูกต้อง หรือสิ่งสกปรกปลิวเข้าตา ส่วนใหญ่อาการจะไม่รุนแรง มักหายได้เองภายใน 1-2 วันครับ ผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการกระจกตาอักเสบ ส่งผลให้มีอาการตาพร่ามัว ในกรณีติดเชื้อรุนแรง อาจนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นได้ครับ 2. โรคสมองและไขสันหลังอักเสบ เชื้อมักเข้าสู่ร่างกายจากการสำลักน้ำ โดยจะเข้าทางประสาทการรับรู้กลิ่นทางจมูก เดินทางผ่านกระแสเลือดจนเข้าสู่สมอง โรคนี้พบได้น้อยแต่มีอันตรายถึงชีวิตนะครับ 3. การติดเชื้อที่ผิวหนังและอวัยวะภายในอื่นๆ เชื้อจะเข้าสู่ร่างกายผ่านทางบาดแผลบริเวณผิวหนัง ทำให้เกิดผื่นแดง ผิวหนังอักเสบ วิธีการป้องกัน เริ่มต้นง่ายๆเพียงการลดการสัมผัสกับน้ำ หากไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ควรล้างมือให้สะอาดก่อนสัมผัสใบหน้าและบริเวณดวงตา หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องสำอางแต่งตา และห้ามใช้คอนแทคเลนส์ร่วมกับผู้อื่น ห้ามใช้ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า และหมอนร่วมกับผู้อื่น หมั่นสำรวจดูแลท่อน้ำต่างๆ ที่อาจเกิดการรั่วซึม เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากสิ่งสกปรก สิ่งสำคัญคือตัวช่วยเพื่อกรองเอาสิ่งปนเปื้อนตามที่ได้กล่าวไปออกจากน้ำ เพื่อให้สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้อย่างปลอดภัย ในปัจจุบันมีเครื่องกรองน้ำวางจำหน่ายมากมายครับ คุณสมบัติของเครื่องกรองน้ำที่จะสามารถช่วยกรองสิ่งปนเปื้อนในน้ำได้ดี ควรมีดังนี้ 1. ควรเลือกเครื่องกรองที่มีไส้กรองหลายชั้น เพื่อคัดกรองสิ่งสกปรกได้หมดจด และควรมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์และแบคทีเรีย 2. เลือกจากประเภทไส้ เช่น ไส้กรองที่ช่วยดักจับแบคทีเรีย ไวรัส และจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำได้ดี 3. ควรเลือกเครื่องกรองน้ำที่มีมาตรฐานรับรองความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น ISO 9001 Water Quality Association หรือการรับรองจากสมาคมคุณภาพน้ำดื่มแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ NFS ซึ่งเป็นการรับรองผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภค ซึ่งตรงตามมาตรฐานสากลครับ โรคติดเชื้อจากน้ำที่ปนเปื้อน สามารถรักษาให้หายได้ หากไปพบแพทย์ทันทีที่มีอาการนะครับ แม้สิ่งปนเปื้อนในน้ำเหล่านี้จะไม่ได้ส่งผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยตรง แต่ก็ไม่ควรบริโภคเข้าสู่ร่างกาย หากสงสัยว่าน้ำที่ใช้มีการปนเปื้อน หรือสถานที่ไม่ถูกสุขลักษณะ สามารถแจ้งไปยังสายด่วน อย. 1556 กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข หรือกรมควบคุมมลพิษ เพื่อตรวจสอบการปนเปื้อนเชื้อก่อโรคในระบบน้ำอุปโภคบริโภคได้ครับ